พามาอัปเดตต้นบักส้มบ่ได้ถ่ายแต่โดนแล้ว อันนี้ก็ห้าโมงแล้วแต่แดดมันเปรี้ยง แต่หน่วยก็ใหญ่บ่เท่ากันเด้นี่ แต่รู้สึกว่าโอ้ยหน่วยนี้คือเป็นแผลเนาะผู้ใดมาเฮ็ดมันนั่นนี่มันเป็นแผลแล้ว รู้สึกว่าหน่วยนี้สิใหญ่กว่าหมู่นี่ แต่สองหน่วยนี้บ่ใหญ่แล้วมันอยู่คู่กันหรือเปล่า มากับโรบิน แล้วก็ลูฟี่ ลูฟี่เห็นหมา ใหญ่น้อยบ่เท่ากันล่ะนี่ ถ่ายบางช่วงมีแสงนี่ ประมาณนี้ล่ะบักส้มข่อยสิได้กินซ้ำบ่ ได้มาถ่ายคลิปซื่อๆ เสียงเขียดนั่นคือว่าติดทุ่งนาพุ่น อันนี้ก็กล้วยหอม ก็เป็นลวกๆเนาะ อันนี้ต้นกล้วยหอม ผมเอามันมาแบ่งออก พี่ครับ มา เดี๋ยวพาไปถ่ายเบิ่งห้างตอนนั่นล่ะ ให้พ่อไปเอาลำไยมากินพร้อมเฮา บักล่ะ โอ้โห สิคองบักฟี่ล่ม